เรื่องราวความรักของคนสองวัยที่สื่อสารกันด้วยความรู้สึก ซังวูเด็กชายวัยเจ็ดขวบที่แสนจะซนแล้วก็ดื้อรั้นนะครับ อยู่กับแม่แค่สองคนในกรุงโซล แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยแม่ของซังวูก็เกิดปัญหาเรื่องงาน ทำให้ต้องพาซังวูไปฝากไว้กับยายที่เป็นใบ้ ซังวูก็เลยต้องมาใช้ชีวิตแสนลำบากในกระท่อมหลังเก่า กับคุณยายที่พูดไม่ได้นะครับ และชีวิตของซังวูจะเป็นยังไง และเพราะอะไรที่ทำให้ซังวูถึงกับหลั่งน้ำตาในวันสุดท้ายที่จากกัน ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Way Home คุณยายผมดีที่สุดในโลก หนังเริ่มมาเราจะได้พบกับซังวูแล้วก็แม่นะครับที่กำลังเดินทางอยู่ ซังวูก็นั่งเล่นของเล่นอยู่ข้างๆแม่ และก็ผิวปากอย่างสบายใจ ส่วนแม่นั้นก็มีสีหน้ากังวลใจเป็นอย่างมาก ซังวูก็เลยถามแม่ไปนะครับว่าหูหนวกหรือเปล่า แม่ก็ตอบนะครับว่าไม่ ซังวูก็พูดต่อนะครับว่าพูดไม่ได้หรอ แม่เนี่ยก็เริ่มรำคาญนะครับ ก็เลยบอกให้ซังวูเนี่ยเลิกถามสักที ซังวูเนี่ยก็ยังต่อปากต่อคำนะครับ งั้นก็ดีจะได้ไม่ขี้บ่นเหมือนแม่ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็นั่งรถไฟแล้วก็มาต่อรถเมล์อีกสองคัน จนมาถึงที่บ้านของยาย พอรถมาถึงจุดหมายนะครับ ซังวูเนี่ยก็เอาแต่บ่นว่าเขานั้นไม่ชอบที่นี่ ไม่อยากจะไป แล้วก็อาละวาดใหญ่เลยนะครับ แม่ซังวูเนี่ยก็เลยตีเขา และก็ลากพากันไปจนถึงบ้านของคุณยาย พอมาถึงบ้านคุณยายนะครับ มันก็เป็นกระท่อมโทรมๆ แม่ก็บอกยายนะครับว่าขอฝากซังวูไว้กับยายสัก สองสาม เดือน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องงาน และจะพยายามหางานให้เร็วที่สุด พอได้งานแล้วจะรีบกลับมารับซังวูทันทีซึ่งต่อมาหลังจากนั้นนะครับแม่ก็ได้เรียกซังวูให้มาสวัสดีคุณยาย แต่ซังวูเนี่ยก็ไม่ยอมทำ ยายก็เลยเอื้อมมือไปลูบหัว แต่ซังวูนั้นก็ทำสีหน้าไม่พอใจนะครับ แม่ก็เลยดุซังวู แล้วยายนั้นก็พยายามจะส่งภาษามือให้กับแม่ซังวู ว่าให้นอนค้างที่บ้านก่อน แต่แม่ซังวูเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าต้องกลับบ้านทันที และก็สั่งให้ซังวูทำตัวดีๆ อย่าดื้อกับยายให้มากนักแล้วต่อมายายกับซังวูก็เดินมาส่งแม่ขึ้นรถเพื่อกลับบ้านนะครับ พอรถแล่นออกไปยายก็เดินมาจูงมือซังวูเพื่อกลับบ้าน แต่ว่าซังวูนั้นก็สะบัดมือออก แล้วก็บอกคุณยายไปนะครับว่าอย่ามายุ่งนะ ซึ่งต่อมาในคืนนั้นเนี่ยยายก็กินข้าวกับผักนะครับ แต่ว่าซังวูเนี่ยกินข้าวกับอาหารกระป๋องที่เขานั้นเตรียมมาเอง โดยที่ไม่สนใจกับข้าวของยาย แถมยังทำท่าทางรังเกียจซะด้วย และพอในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เชียวยีเด็กชายในหมู่บ้าน เขานั้นก็มาหาคุณยายพร้อมกับผลไม้ เชียวยีเนี่ยก็ถามยายนะครับว่านี่หลานของยายที่มาจากกรุงโซลเหรอ แล้วเชียวยีเนี่ยก็เดินเข้าไปทักทายซังวู และก็บอกนะครับว่าบ้านของเขาอยู่ใกล้ๆ ไปเล่นด้วยกันก็ได้นะ แต่เจ้าซังวูของเราก็ทำเป็นเก๊กหน้าใสครับ และก็ห่วงของเล่นที่เล่นอยู่ แถมยังเตะน้องหมาของเชียวยีอีกซะอย่างนั้น จากนั้นในวันต่อมาครับ ช่วงที่ซังวูกำลังนอนกลางวันอยู่ คุณยายนั้นก็ลองเล่นของเล่นของซังวู แต่ว่าทำท่าไหนมันก็ใส่ไม่ได้สักที และพอซังวูตื่นขึ้นมานะครับ ก็เอาแต่เล่นเกมกด ยายที่กำลังเย็บผ้าอยู่ก็ยื่นเข็มกับด้ายให้ซังวู เหมือนจะขอความช่วยเหลือ ซังวูเนี่ยก็รำคาญครับ ก็เลยลุกขึ้นมาร้อยเข็มให้กับยาย แล้วก็วางให้แบบไม่พอใจ จากนั้นเนี่ยซังวูก็มาเล่นเกมต่อ ยายนั้นก็ส่งเข็มกับด้ายให้ซังวูร้อยอีก และคราวนี้เหมือนว่าซังวูจะเต็มใจทำให้มากขึ้น แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยเกมกดของซังวูก็ถ่านหมดซะอย่างนั้น และในเช้าวันต่อมาครับซังวูก็ได้ขอตังยายไปซื้อถ่านใส่เกม แต่ยายก็ควักกระเป๋าให้ดูนะครับว่าไม่มีตังซังวูนั้นก็ยังพยายามมาขอตังอีก ตอนที่ยายกำลังซักผ้าอยู่ แต่ยายเนี่ยก็ทำมือหมุนวนรอบหน้าอกตัวเองอีกครั้ง ซังวูเนี่ยก็ไม่เข้าใจครับ แถมยังผลักยายจนเซ เพราะไม่ยอมให้ตังซื้อถ่าน แล้วซังวูเนี่ยก็กลับมาค้นที่บ้าน เพื่อจะหาตังไปซื้อถ่านนะครับ และพอยายกลับมาซังวูก็โมโห ที่เขานั้นไม่ได้ตังก็เลยเอารองเท้ายายไปซ่อน คุณยายเนี่ยก็เลยต้องเดินเท้าเปล่าไปหาบน้ำ แถมซังวูก็ยังเขียนผนังบ้านเลอะเทอะไปหมด และพอยายกลับมาก็เผลอไปเดินเหยียบโปสการ์ดรูปการ์ตูนที่เป็นของรักของซังวูนะครับ ซังวูเนี่ยก็เลยโวยวายว่ายายเนี่ยสกปรกและเขาก็รีบคว้าโปสการ์ดมาเช็ดเก็บไว้อย่างดี จากนั้นในตอนบ่ายเนี่ยพอยายหลับนะครับซังวูเนี่ยก็แอบขโมยปิ่นปักผมของคุณยาย ซังวูได้เดินออกไปจากบ้านนะครับพร้อมกับปิ่นปักผม และก็เกมกดเพื่อไปหาซื้อถ่านใส่ แต่ว่ายิ่งเดินไปเนี่ยก็ยิ่งเจอแต่ป่าแล้วก็ทุ่งนาสองข้างครับ แล้วซังวูเนี่ยก็บังเอิญไปเจอกับคุณตาคนหนึ่งที่กำลังทำงานในทุ่งนา ซังวูก็เลยถามนะครับว่าจะไปซื้อถ่านได้ที่ไหน คุณตาเนี่ยก็บอกทางไปนะครับ และพอไปถึงที่ร้านเนี่ยก็ไม่มีถ่านแบบที่ใช้กับเกมของซังวูได้ เจ้าของร้านก็เลยบอกนะครับว่าให้ไปอีกร้านหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปอีก แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยก็ไม่มีถ่านที่ต้องการเหมือนเดิม ส่วนทางด้านคุณยายที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็หาปิ่นปักผมไม่เจอครับ ยายก็เลยนั่งหวีผมใหม่ แล้วก็หาที่ปักผมอันใหม่แทน แล้วภาพเนี่ยก็ตัดฉากมาที่ซังวู หลังจากที่ไม่ได้ถ่านใส่เกมนะครับ เขานั้นก็หมดหวังเดินกลับมาบ้าน แต่ก็ดันจำทางกลับบ้านไม่ได้ซะอย่างนั้นทำให้เดินหลงทางร้องไห้อยู่สักพัก และพอดีเนี่ยคุณตาที่เจอในทุ่งนาเมื่อครั้งก่อน เขานั้นก็ขี่จักรยานผ่านมานะครับ ก็เลยแวะรับซังวูไปส่งที่บ้าน และพอมาถึงทางเข้าบ้านซังวูก็กลัวว่ายายจะทำโทษ ก็เลยไม่กล้าที่จะเดินเข้าบ้าน ยายก็เลยแกล้งทำเป็นเดินผ่านซังวูไปครับ และเมื่อซังวูเห็นยายเดินผ่านไปแล้ว แล้วก็มีช้อนเสียบไว้ที่หัวแทนปิ่นปักผม ที่ตัวเขาขโมยไป ซังวูก็เลยถามคุณยายนะครับว่าจะไปไหน ยายเนี่ยก็เลยเดินกลับมา แล้วซังวูเนี่ยก็เดินนำหน้ายายกลับบ้านไปจากนั้นในวันต่อมาครับคุณยายเนี่ยก็ซักผ้าตากเอาไว้ ส่วนซังวูนั้นก็นอนกลางวันอยู่ และสักพักหนึ่งเนี่ยฝนก็ดันตกลงมา ซังวูนั้นก็เลยลุกขึ้นไปเก็บผ้าที่ยายตากเอาไว้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เก็บแต่เสื้อผ้าของตัวเองครับ แต่แล้วเนี่ยเขาก็เกิดเปลี่ยนใจไปเก็บเสื้อผ้าของคุณยายด้วย พอเก็บเสร็จเนี่ยฝนก็หยุดตกพอดี ซังวูเนี่ยก็เอาผ้าออกไปตากอีกครั้ง แต่ว่าเขานั้นก็เขินนะครับ กลัวว่าคุณยายจะรู้ว่าตัวเองช่วยเก็บผ้า ซังวูก็เลยพยายามเรียงผ้าให้เหมือนกับที่ยายได้ตากไว้ตอนแรกแบบเป๊ะๆ แล้วซังวูเนี่ยก็กลับมาหลับต่อ และพอคุณยายกลับมานะครับก็มาปลุกซังวูให้กินข้าว แต่ว่าซังวูเนี่ยก็ไม่ชอบกับข้าวของยายครับ ยายก็เลยทำมือถามซังวูนะครับว่าอยากกินอะไร ซังวูเนี่ยก็บอกว่ายายไม่มีตังค์หรอกจะถามทำไม และยายเนี่ยก็ทำมือถามซ้ำอีกนะครับว่าซังวูเนี่ยอยากกินอะไร ซังวูก็เลยบอกนะครับว่าอยากกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ไก่เคนตักกี้รู้จักไหมแล้วก็เอาภาพให้คุณยายดู คุณยายเมื่อเห็นภาพเนี่ยก็ทำท่าไก่ซังวูเนี่ยก็ดีใจใหญ่เลยครับว่าจะได้กินไก่เคนตักกี้แบบที่เห็นในรูปแล้วจากนั้นเนี่ยคุณยายก็เตรียมข้าวของออกเดินทางเพื่อไปเอาไก่มาให้หลานกินซังวูเนี่ยก็ดีใจครับก็ออกไปส่งยายที่หน้าบ้านแล้วก็เฝ้ารอกินไก่เคนตักกี้แบบที่หวังซังวูเนี่ยรอจนหลับไปเลยนะครับแล้วคุณยายก็กลับมาตอนฝนเริ่มจะตกพร้อมกับไก่หนึ่งตัวพอกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยคุณยายก็เห็นว่าซังวูหลับอยู่ยายก็เลยเอาผ้ามาห่มให้กับซังวูก่อนที่คุณยายจะไปจัดการทำไก่ให้หลานกินซึ่งสักพักหนึ่งเนี่ยอาหารก็เสร็จนะครับยายได้ต้มไก่ทั้งตัวให้กับซังวูกินเพราะว่าซังวูเนี่ยบอกว่าอยากกินไก่แต่พอเจ้าซังวูตื่นขึ้นมาเห็นไก่ต้มเขานั้นก็โวยวายร้องไห้ใหญ่เลยครับและก็บอกยายนะครับว่านี่มันไม่ใช่ไก่ทอดเคนตักกี้ที่เขาเนี่ยอยากจะกินยายนั้นก็พยายามหยิบไก่ใส่ปากให้กับซังวูชิมก่อนแต่ว่าซังวูเนี่ยก็ไม่ยอมกินเลยครับแถมยังโยนชามข้าวทิ้งก่อนที่เขาจะไปนอนร้องไห้งอแงแต่ว่าพอตกกลางดึกเนี่ยซังวูก็ทนความหิวไม่ได้ก็เลยลุกขึ้นมากินไก่ต้มที่ยายได้ทำเอาไว้และมันเนี่ยก็อร่อยมากซึ่งพอเช้าในวันต่อมาครับซังวูเมื่อตื่นขึ้นมาเขานั้นก็เห็นยายยังนอนไม่ตื่นซังวูก็เลยเอาหูไปแนบฟังเสียงหัวใจยายครับแล้วก็คิดว่ายายเนี่ยต้องป่วยแน่ๆซังวูก็เลยเอาผ้าชุบน้ำมาวางไว้ที่หน้าผากแล้วก็ห่มผ้าให้ซังวูได้เห็นช้อนที่คุณยายใช้แทนปิ่นปักผมเขานั้นก็เลยเปลี่ยนเอาปิ่นปักผมที่เขาขโมยไปมาเปลี่ยนแทนนะครับและก็พยายามจะจัดสำรับข้าวมาไว้ให้คุณยายกินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซังวูก็ออกไปเดินเล่นแล้วก็ได้เจอกับแฮยอนเด็กผู้หญิงในหมู่บ้านเดียวกันนะครับที่กำลังตะโกนบอกเชียวยีให้วิ่งหนีวัวบ้าจนเชียวยีวิ่งหนีวัวบ้าได้สำเร็จและแฮยอนเนี่ยก็กระโดดร้องด้วยความดีใจโบกมือให้กับเชียวยีนะครับซังวูที่ยืนดูอยู่เนี่ยก็เนียนดีใจด้วยและพอแฮยอนหันกลับมาก็เห็นนะครับว่าซังวูเนี่ยเหยียบของเล่นเธอกระจัดกระจายซะหมดซังวูนั้นก็เอาแต่ยืนมองหน้าเงียบครับแฮยอนเนี่ยก็เลยถามกลับไปนะครับว่าขอโทษไม่เป็นหรือยังไงแล้วซังวูเนี่ยก็ชวนแฮยอนคุยแล้วก็ถามว่าเป็นแฟนกับเชียวยีเหรอแฮยอนเนี่ยก็ไม่ตอบนะครับและดูเหมือนว่าซังวูเนี่ยเริ่มจะชอบแฮยอนเข้าให้แล้วจากนั้นต่อมาซังวูก็ไปช่วยยายเก็บฟักทองไปขายที่ตลาดซังวูได้นั่งรอรถเมล์ที่ป้ายของหมู่บ้านอยู่นานสองนานจนคนในหมู่บ้านเนี่ยพากันขนผักออกมารอเพื่อจะไปขายที่ตลาดกันเต็มไปหมดแล้วพอมาถึงตลาดนะครับซังวูก็ช่วยยายถือตะกร้าเดินไปแต่พอเห็นแฮยอนที่ตลาดซังวูนั้นก็ทิ้งตะกร้าให้ยายครับแล้วก็เดินตามแฮยอนไปซะอย่างนั้นแต่ว่าแฮยอนเนี่ยก็ไม่สนใจซังวูเลยสักนิดแล้วจากนั้นเนี่ยซังวูก็ไปยืนแอบดูยายที่กำลังนั่งขายผักและก็พยายามเรียกให้คนช่วยซื้อแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่ครับและพอขายของเสร็จคุณยายก็พาซังวูไปซื้อรองเท้าใหม่แล้วก็พาไปกินข้าวที่ร้านอาหารซึ่งยายนั้นก็ให้ซังวูนั่งกินคนเดียวนะครับส่วนยายนั้นก็นั่งกินน้ำชารอและตอนจ่ายตังค์คุณยายก็ควักตังค์ออกมาทั้งหมดเลยนะครับส่งให้กับพนักงานเก็บค่าอาหารซังวูที่สังเกตเห็นก็ได้รู้ความจริงนะครับว่าทำไมยายถึงไม่ยอมกินอาหารกับเขา มันก็เป็นเพราะว่ายายเนี่ยมีตังค์ไม่พอนั่นเองและพอขากลับก็เดินผ่านร้านขายถ่านเกมครับซังวูก็เลยทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็ไม่ร้องขอให้คุณยายซื้อให้ ต่อมาเนี่ยคุณยายก็ได้พาซังวูขึ้นรถอยู่หลายคันเลยนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่คันที่ไปหมู่บ้าน จนมาถึงคันสุดท้าย คนขับเนี่ยก็หันมาบอกยายนะครับ ว่าคันนี้แหละครับยาย แล้วคนขับก็บอกยายนะครับ ว่าป้าร้านขายของสั่งไว้ ว่าให้ยายแวะไปหาหน่อย เพราะว่าแกเนี่ยปวดขา ยายก็เลยหันมาถามซังวูนะครับว่าอยากกินอะไรไหม ซังวูได้เห็นเด็กคนนึงกำลังกินช็อกโกพายอยู่ ก็เลยบอกนะครับว่าเขาอยากจะกินช็อกโกพาย คุณยายเนี่ยก็เลยเก็บซองเปล่าไปที่ร้านค้าด้วย และเมื่อคุณยายไปหาป้าที่ร้านค้า ที่คนขับรถได้บอกนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยทักทายกัน ทั้งสองคนก็ถามเรื่องสุขภาพของกันและกัน และป้าเนี่ยก็บอกนะครับว่าให้ยายมาหาบ่อยๆ กลัวว่าจะตายจากกันไปซะก่อน คุณยายเนี่ยก็ส่งภาษามือตอบ แล้วก็ขอซื้อช็อกโกพายสองชิ้น แต่ป้าที่ร้านค้าก็หยิบขนมใส่ถุงให้เยอะมาก แล้วก็บอกว่าไม่เอาตังค์หรอก แต่ว่ามาเยี่ยมกันบ่อยๆนะ คุณยายก็เลยเอาผักที่เก็บมาขาย เอามาแลกกับขนมไปนะครับและพอกลับมาที่รถนะครับ คุณยายก็ส่งขนมให้กับซังวู ซังวูก็บอกยายนะครับว่าจะนั่งไปกับเชียวยีและก็แฮยอน ยายนั้นก็เลยเดินมาเคาะกระจกรถ เชียวยีเห็นก็เลยบอกยายนะครับว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเขาจะลงกับซังวู คุณยายนั้นก็พยายามฝากห่อผ้าให้กับซังวูถือกลับด้วย แต่ว่าซังวูเนี่ยก็ไม่ยอมรับห่อผ้านั้นครับ และก็ให้ยายเนี่ยถือกลับเอง แฮยอนก็เลยถามนะครับว่ายายของซังวูเนี่ยยังไม่กลับหรอ เชียวยีก็เลยตอบไปนะครับว่ายายจะตามไปทีหลัง เพราะว่ามีงานต้องทำ และเชียวยีก็ยังบอกอีกนะครับว่าเขาได้เรียนรู้ภาษามือของคุณยายด้วยตัวเอง เขาก็เลยเข้าใจที่คุณยายอยากจะบอกซึ่งต่อมาเมื่อถึงป้ายรถเมล์ของหมู่บ้าน ซังวูก็ได้นั่งรอคุณยายอยู่นานเลยนะครับ คุณยายเนี่ยก็ยังไม่กลับมาสักที ซังวูนั้นก็เลยกลับไปนอนเล่นที่บ้าน แต่ว่าคุณยายนั้นก็ยังไม่กลับมา จนซังวูต้องเดินมาที่ป้ายรถเมล์อีกครั้ง และรถเมล์ก็ได้มาถึงอีกคัน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของคุณยายครับ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยซังวูก็เหลือบไปเห็นคุณยายที่กำลังเดินมา ซังวูเนี่ยก็รีบเดินไปถามยายนะครับ ว่าทำไมมาช้าจัง ยายนั้นก็เอามือวนเป็นวงกลมที่หน้าอกอีกครั้ง ซังวูเนี่ยก็เลยช่วยยายถือของ แล้วก็แอบเอาขนมใส่ไว้ในห่อผ้าของยายอันนึง จากนั้นวันต่อมาครับซังวูเนี่ยก็มาหาแฮยอน ตรงที่ได้เจอกันครั้งแรก แล้วแฮยอนเนี่ยก็เดินมากับเชียวยี และด้วยความหมั่นไส้ครับ พอแฮยอนเดินแยกไป ซังวูก็แกล้งตะโกนหลอกเชียวยีนะครับว่าวัวบ้าวิ่งมา เชียวยีเนี่ยก็รีบวิ่งหนีอย่างเร็ว ซังวูก็ได้หัวเราะขำนะครับที่หลอกเชียวยีได้สำเร็จ แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยวัวบ้าก็วิ่งออกมาจริงๆซะอย่างนั้น เชียวยีเนี่ยก็เลยหันมาขอบคุณที่ซังวูช่วยเอาไว้ ส่วนซังวูเนี่ยก็แอบเซ็งเล็กน้อยครับที่แกล้งเพื่อนไม่สำเร็จและพอในเช้าวันต่อมาครับซังวูเนี่ยก็มาแกล้งอีกครั้ง ด้วยการตะโกนนะครับว่าวัวบ้าวิ่งมาแล้ว แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเชียวยีแบกของหนักไว้เต็มตัวเลยครับ ก็เลยสะดุดล้ม และพอมองกลับไปก็ไม่เห็นวัวเลยสักตัว เชียวยีก็เลยรู้นะครับว่าซังวูเนี่ยแกล้ง และพอเห็นว่าเชียวยีรู้ตัวแล้วซังวูเนี่ยก็รีบวิ่งหนี เชียวยีนั้นก็ตามไปจนเจอนะครับ แล้วก็ยืนจ้องมองหน้าซังวูสักพัก ซังวูเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็เลยทำท่าเอามือวนเป็นวงกลมที่หน้าอกแบบที่คุณยายทำนะครับ แล้วเขาก็วิ่งหนีเชียวยีไป จนมาเจอกับแฮยอน แฮยอนก็ได้บอกนะครับว่าจะขอไปเล่นที่บ้านกับเชียวยี ซังวูเนี่ยก็ดีใจมากที่แฮยอนจะมาบ้าน และในคืนนั้นเนี่ยเขาก็ยิ้มหวานทั้งคืนเลยทีเดียว และพอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับซังวูเนี่ยก็เตรียมจัดของรอเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็ขอให้ยายเนี่ยตัดผมให้หน่อย แล้วก็ทำมือนะครับว่าเอาออกแค่นิดเดียว ส่วนยายเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าขอสั้นๆ ก็เลยจัดให้สั้นๆจุ๋ๆและเมื่อซังวูตื่นขึ้นมาเห็นทรงผมใหม่ เขานั้นก็ถึงกับร้องโวยวายลั่นเลยครับ พอตกดึกเนี่ยยายก็เอาเกมกดส่งให้กับซังวู แต่ว่าซังวูเนี่ยก็บอกนะครับว่ามันทานหมดใช้ไม่ได้สักหน่อย ยายก็เลยเอากระดาษห่อของขวัญมาห่อเกมกดให้ ซังวูเนี่ยก็หันมาว่ายายนะครับว่าซื่อบื้อแล้วหลังจากนั้นวันต่อมาครับคุณยายก็ชวนซังวูไปเยี่ยมคุณตาที่เคยขี่จักรยานมาส่งที่บ้าน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณตาป่วย ยายนั้นก็เอายาบำรุงที่แม่ซังวูซื้อให้ไปให้คุณตากินนะครับ คุณตาเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าไม่เอาหรอกของมันแพง แล้วตาเนี่ยก็เลยให้เสื้อผ้ามาเป็นของแลกเปลี่ยน และเมื่อซังวูกลับมาถึงบ้านกับยายเขาก็เอาผ้าโพกหัวเนี่ยปิดหัวเอาไว้ เพื่อบดบังทรงผม แล้วยายก็ให้ซังวูเนี่ยใส่รองเท้าใหม่ที่ยายได้ซื้อให้ แต่ว่าซังวูนั้นก็ไม่ชอบครับ ก็เลยเตะมันทิ้ง แล้วซังวูก็ได้เดินไปสักพัก แล้วก็เห็นว่ายายเนี่ยเอาเกมกดใส่มาในถุงของเล่นของเขาด้วย และพอเดินต่อมาเรื่อยๆก็เจอกับเชียวยีที่ตะโกนบอกให้รีบวิ่ง เพราะว่าวัวบ้ากำลังมา แต่ว่าซังวูเนี่ยก็ไม่เชื่อครับ คิดว่าเชียวยีเนี่ยเอาคืน ที่เขานั้นเคยแกล้งไว้ แต่ว่าที่ไหนได้ครับวัวบ้าเนี่ยมาจริงๆ ซังวูเนี่ยวิ่งหนีจนล้มหน้าขมำเชียวยีเมื่อเห็นท่าไม่ดีครับก็เลยวิ่งลงมาช่วย แล้วก็ต้อนวัวบ้าออกไป และก็บอกให้ซังวูเนี่ยรีบลุกขึ้นหนี และพอหนีมาได้เนี่ยซังวูก็มีแผลเต็มตัวไปหมดครับซังวูก็เลยบอกเชียวยีนะครับว่าเขานั้นขอโทษที่วันนั้นแกล้งเชียวยี เชียวยีก็เลยบอกนะครับว่าไม่ต้องขอโทษถึงสองครั้งหรอก ซังวูเนี่ยก็ทำท่างงเล็กน้อยครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่าท่าทางการเอามือวนเป็นวงกลมที่หน้าอก มันก็คือการขอโทษนั่นเองครับ และเขาเนี่ยก็นึกถึงคุณยายที่ชอบทำท่านี้บ่อยๆ และเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะสำนึกได้แล้วนะครับ ซังวูเนี่ยได้เดินร้องไห้กลับมาที่บ้าน และพอหยิบเกมกดที่ยายห่อกระดาษเปิดมาดู เขานั้นก็ต้องตกใจเข้าไปอีก เมื่อเห็นเงินที่คุณยายใส่ไว้ให้ เพื่อให้เขาเอาไปซื้อถ่าน และทีนี้ล่ะครับซังวูเนี่ยก็ถึงกับน้ำตาร่วงเลยทีเดียว ยิ่งพอเห็นคุณยายเนี่ยเขาก็เก็บอาการไว้ไม่อยู่ แล้วคุณยายเนี่ยก็ยื่นจดหมายของแม่มาให้ ซึ่งแม่ของเขาก็กำลังจะมารับซังวูกลับบ้าน ซังวูเนี่ยก็คิดได้นะครับ ว่ายายเนี่ยพูดไม่ได้ โทรศัพท์หาเขาก็ไม่ได้ เขาก็เลยต้องสอนคุณยายเขียนหนังสือ เพื่อจะส่งจดหมายไปถึงเขา แต่ไม่ว่าซังวูจะพยายามสอนเท่าไรครับ คุณยายเนี่ยก็ไม่สามารถเขียนได้สักที ซังวูก็เลยบอกคุณยายไปนะครับว่า ถ้าเกิดว่ายายไม่สบาย ยายส่งจดหมายเปล่ามาหาผมนะ ผมจะได้รู้ว่ายายไม่สบาย และผมจะรีบมาหาทันที ฉากนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่เรียกน้ำตาสุดๆ แล้วก็บีบหัวใจเป็นอย่างมาก ลองไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับซังวูเนี่ยก็เตรียมร้อยเข็มกับด้ายไว้ให้ยายเยอะมากๆ แล้วตอนดึกซังวูก็นั่งเขียนอะไรอยู่คนเดียว ซึ่งพอในเช้าวันถัดมานะครับแม่ของซังวูเนี่ยก็มารับกลับบ้าน ซังวูเนี่ยใส่รองเท้าคู่ที่ยายซื้อให้ แม่บอกให้ซังวูเนี่ยบอกลาคุณยายซะ แต่ว่าซังวูเนี่ยก็ไม่ยอมทำครับ และพอรถมาถึงเนี่ยแม่ก็ขึ้นรถไป ซังวูนั้นก็ขึ้นตามมา แต่ว่าเขาก็ต้องกลับลงมาอีกครั้ง ก่อนที่จะส่งโปสการ์ดรูปการ์ตูน ซึ่งเป็นของรักของเขาเอามาให้กับคุณยายนะครับ คุณยายนั้นก็พยายามจะเคาะกระจก แต่ว่าซังวูเนี่ยก็ไม่ยอมหันมามอง และพอรถออกไปเนี่ยซังวูก็ร้องไห้ วิ่งไปที่กระจกหลัง และก็เอามือลูบที่หน้าอกก่อนที่จะโบกมือลาคุณยาย และพอคุณยายเดินกลับมาบ้านเนี่ยก็หยิบโปสการ์ดรูปการ์ตูนมาดู ซังวูนั้นได้วาดรูปนะครับ แล้วก็เขียนข้อความพร้อมกับที่อยู่ของตัวเอง ใส่ไว้ด้านหลังโปสการ์ด เวลาที่คุณยายคิดถึง หรือว่าเวลาที่คุณยายไม่สบาย ยายจะได้ส่งโปสการ์ดไปบอกเขาได้นั่นเอง และเรื่องราวของซังวูกับคุณยายที่พูดไม่ได้ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ หลายๆ คนเนี่ยมักจะมองข้ามคนที่เขารักเราจริงๆนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยคิดว่ายิ่งเราได้มาง่ายๆ ได้มาเยอะๆ โดยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องพยายาม มันก็จะเกิดเป็นความเคยชินครับ และทำให้เรามองข้ามความสำคัญของคนเหล่านั้นไป ยิ่งถ้าเป็นคนในครอบครัว อย่างเช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราแล้ว ยิ่งต้องเป็นบุคคลที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ อย่าลืมนะครับ ดูแลพวกท่านก่อนที่จะไม่มีโอกาส และถ้าหากเป็นไปได้ ผมอยากจะให้ลองไปหาดูแบบเต็มเรื่องครับ รับรองว่าซึ้งกินใจอย่างแน่นอน และมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ